สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมนะคะ กับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางสามรัฐนะคะ ของวันที่ ห้าเมษายนนะคะ ห้าเมษายน แต่ว่าเรามาดูย้อนหลังก่อนเนาะของวัน ที่สองนะคะ ของวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะว่าผลออกอะไรสำหรับ สามรัฐนะคะ แต่ว่ามีรัฐเดียวนะคะ คือรัสเซีย เพราะว่าอังกฤษและก็เยอรมันเขาหยุดนะคะ รัสเซียผลออกนะคะ สองหกหกแปดห้า เบิ้ลเลยค่ะ เบิ้ลเหมือนดาวโจนส์เลยเนาะ หกหกแปดหกหกนะคะ ออกหกหกแปดห้า พี่น้องไม่มีนะคะ พี่น้องไปจับเป็นคู่เป็นคู่ให้นะ ไม่ได้เน้นหลักนะคะ อันนี้ก็หลุดไปก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับวันศุกร์ที่ผ่านมารัสเซียนะคะ ทีนี้เราก็มาดูของวันจันทร์ที่ห้าเมษายนกันเลยนะคะ พี่น้องให้เด่นที่ เด่น นะคะ รูด เจ็ด นะเด่นรูดเจ็ดนะคะเด่นเจ็ดนะใครจะวิ่งจะรูดนะคะก็เจ็ด จับคู่นะจับคู่พี่น้องจับให้ก็จะมี อ่า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดหก นะคะ อันนี้ ชุดเด่นนะชุดเด่นนะคะ ส่วนอันนี้พี่น้องจับคู่ให้นะอันนี้จับคู่ให้รองนะเผื่อแต่ว่า จับด้วยนะคะอันนี้จับด้วยนะ ก็จะมีหกหนึ่งศูนย์ห้า เก้าสี่แล้วก็เก้าห้า นะคะ สำหรับ อันนี้รัสเซียอย่างเดียวนะคะจัดหมดทุกตัวเลยนะ อันนี้รัสเซียอย่างเดียวนะคะวันนี้ก็อังกฤษแล้วก็เยอรมันหยุดเหมือนกันนะคะสำหรับวันจันทร์นะคะก็จะมีเฉพาะรัสเซียรัฐเดียวนะคะจัดเลยค่ะ นี่ อันนี้จับ ตัวเด่นนะคะจับตัวเด่นให้นะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก หกหนึ่ง ศูนย์ห้า เก้าสี่ แล้วก็เก้าห้านะคะอันนี้ถ้าหน้าลบนะเขาจะคู่กันด้วยนะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งคู่เก้าสี่เก้าห้านะคะ สำหรับนะวันนี้น่าจะลบค่ะตอนนี้คือลบอยู่สำหรับ รัสเซียนะคะอันนี้หกหนึ่งคู่ศูนย์ห้านะอันนี้พี่น้องจับคู่ให้ เจ็ดหนึ่งจะคู่กับ เจ็ดหนึ่งจะคู่กับสี่เก้านะคะ อ่าหนึ่งอ่าเจ็ดหนึ่งคู่กับเก้าห้าหรือห้าเก้านี่แหละแล้วก็หนึ่งเจ็ดคู่กับสี่เก้านะอันนี้พี่น้องจับคู่ให้พี่น้องชอบคู่นี้นะคะชอบตัวนี้ก็เลยจับมาให้ด้วยแต่ว่าเด่นที่เจ็ดนะถ้าใครจะรูดก็รูดเจ็ดเลย นะ สำหรับรัสเซียวันนี้ลุ้นหนึ่งรัฐนะคะ รัฐเดียว ส่วนดาวโจนส์เราก็เวลาเดิมนะคะ มาเจอกันเวลาเดิมนะสำหรับดาวโจนส์ เราก็พี่น้องก็ลงให้เวลาเดิมนะคะ ไม่เกินสี่ทุ่มเวลาไทย นะคะ ไม่เกินสี่ทุ่มเวลาไทยอ่า อ่าใช่ค่ะสี่ทุ่มเวลาไทยเริ่มสับสนเวลาอีกแล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจพี่น้องพาเฮงนะ วันนี้หุ้นไทยเรานิเคอิเราก็ปังทีเดียวเลยนะคะ เด้งบนล่างเลยทั้งเช้าทั้งบ่ายนะสำหรับนิเคอินะคะ สามารถดูคลิปย้อนหลังได้ ยังไงหุ้นเราก็ยังเดินดีนะคะอ๋อวันนี้มีลาวด้วยนะคะลาวพัฒนาห้ามพลาดเด็ดขาดใครที่ยังไม่ได้ดูก็ดูนะคะ พี่น้องลงคลิปให้แล้ว แล้วเราก็ไปลุ้นลาวกันต่อหลังจากฮานอยเสร็จแล้วก็ลุ้นลาวนะคะลาวเสร็จแล้วก็มาเจอกันที่สามรัฐนะคะสามรัฐเสร็จแล้วก็ไปเจอกันที่ดาวโจนส์เนาะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ มีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรง และเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ